วันนี้เราจะมาเปิดเผยสาเหตุเรื่องราวของ Japan Airlines เที่ยวบินญี่ปุ่นของโตเกียว ได้บินแค่แป๊บเดียว เครื่องบินก็ได้ตกไปในภูเขาโอซึทากะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เครื่องบินจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลย เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสิบสองนาที เครื่องบิน Japan Airlines ก็ได้ take off จากสนามบินฮาเนดะ ไปที่สนามบินโอซูทากา โดยจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง นักบินก็ได้ยกหัวเครื่องขึ้น เพราะว่าจะ take off ตามปกติ แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เครื่องบินได้ท้ายเครื่องบินได้ระเบิดออก ทำให้เครื่องเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวา กัปตันจึงเร่งเร่งผ่อนผ่อน ทำให้เครื่องบินเชิดหัวขึ้นแล้วปักหัวลง สุดท้ายเครื่องบินเจอกับภูเขา กัปตันได้พยายามเร่งเครื่องเพื่อเปิดหัวเชิดหัวเครื่องขึ้น แต่สุดท้ายปีกเครื่องบินนั้นได้ชนกับภูเขา เครื่องบินก็ได้ชนภูเขาเป็นทางการ